ป้าดชุดใหม่ชุดใหม่พระเอกการใส่พี่น้องครับ ท่านอามาตย์การใส่ไหม ป้าดโธ่
มันใส่บ่ได้
เอาคือวางสั่นเจ้าตัดมาแต่ย่ำไหน
ตัดตั้งแต่ก่อนโควิด
เจ้าอ้วนขึ้นตี มาแม่พ่ออาทิตย์มาเอาแม่คนใส่บ่ได้หรอพ่อ นี่บัดนี้ ใส่บ่ได้แล้ว
ได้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 
ว้า สามพันจะได้ก็ว่าสองร้อยนึงไหม
สองร้อยนึงว่ะ
เออเออ
คนน่ะ
เออได้อยู่ได้อยู่
ออกไปเลย
เบ้ยบ่ทันมีเพชรบ่ทันมีคิดตัน
สีเขาเลย
เอาเอาออกหายใจบ่ได้
ปาดสุดใหม่พระเอกการใช้พี่น้องครับ
มันต้องเอาออกอีกนิดนึง
บุ้ยบ่ออกดอกซะนี่ละ
บอกบอก
เอาออกในพ่อต้องลดตัว
เจ้าสิมาออกเจ้าเขารถใส่ตัว
อืม
เอา
เนาะ
เอาเอาเอา
โอ้
ลดใส่
โอ้คืออมาตย์เนาะใส่บ่ต้องใส่คิดตันได้บ่ ใส่อากิระได้บ่
เอาอันซะ
พ่อละบ่
สปิโก้ซะ
ใส่ไปกลัวเราจังใหม่เนาะจังงามเนาะเออ
โอ้บอกว่ายังกันน้องกูหมดจัก
เสื้ออามาตย์เสื้ออามาตย์ <laughs> อันอันหมวกเขาเลิกหมวกเขาเลิก
ที่ไหน
น้องกินหมวกเลิกจ้า อ้าวสีน้ำเงินมาโอ้สีฟ้า
คือพออาทิตย์ได้ที
พออาทิตย์ละมักสีฟ้าเด้ ฟ้าลองใส่มึงดูพอใส่ได้บ่
ได้
ไม่พออาทิตย์ใส่เนี่ยเสียไหมไหม ป๊าด ขนาดเฮ้ย
ใส่ชุดใดเขาก็ได้
ใส่สูทได้เขาก็เป็นคือเก่าแต่เท่านั้นนี่โอ้อามาตย์ไหม
ใส่ชุดใดเขาก็เป็นว่อชุดนั้นเลย
เป็นอามาตย์เป็นอามาตย์ ใส่สูทได้เขาก็เป็นอามาตย์สูทนั่นเนาะ ได้บ่เอกต้นหูดสิบโอ้ยได้ขายได้ขายพออาทิตย์แท้ปะ
รถเอา
โอ้ยพุ่นน่ะ
ที่หาหมื่นเนาะรถเอาเนาะ
รถเอารถเอา
เมียนจ้ะพอลอง
เปิด
อ่าจังว่า
หยุดพ่อเสด็จพ่อเสียหยัง
ว้า
สองร้อยเนี่ย
บ่แม่นเสด็จพ่ออามาตย์
พ่อรถของแอลพ่อ
นับนับคิดตันได้บัด
บาดโธ่ สองชุดได้ไว้
เปิดไปได้สามหมื่น
เป็นจังได คิดตันเนี่ย
บอ หยุด
<laughs> เปิดวงนี่บ่โอ้ยเจ้าก็บอกไปตัวนอนเปิดยาวเลยบัดเนี่ย ยาวเลยยาวเลย
คัตเตอร์ใหญ่
โอ้ย
สวยอยู่เนาะ
มันมีเก็บนี่
สองสี สองสีเฉียดแฉงแดงแล้วก็สีฟ้า
เอาไปให้จัดการ
มีตะไคร้ ตะไคร้มันหลายกว่า
บน
เจ้าใช้ไปสั่งให้น้องสั่งให้บอก
มันมีตาข่ายเหลี่ยมแล้ว
จะไปซื้อเองเลยโบซังโบหยังพร้อม
ซื้อเองเลย
สุดตัวใดเว้าอยู่นี่
ฮะ
สุดตัวใดตอนตัดมาน่ะ
ห้อยสองชุดหมื่นหาร
ป๊าดสองสุดหมื่นห้าหมื่นหกพี่น้องครับ ซื้อมอเตอร์ไซค์
สั่งเองเลยบ่บ่มักสั่งเอง
ซื้อมอเตอร์ไซค์ได้คันหนึ่ง เฉพาะสุดสองสุดนี่ ป๊าดคนมีเงิน <laughs> เว้ายากเนาะคนมีเงินเนาะ
พ่อรีเพรีเพ
แต่ว่าอัน ที่ชีวิตพ่อพ่อคิดตัน
อะไรเฉพาะค่าสุดซื้อมาหมื่นห้าเนี่ย
มันมันแปดชุดละแปดพัน
แล้วบัดนี้คิดตันบ่ทันได้รวม
อืม
ป๊าดพี่น้องก็มีอยู่ดอกวังแสนครับสุดพระเอกการใช่ครับพี่น้อง
บ่ถึง
แสนกับเปลือกนะครับพี่น้อง <laughs>
ปาดผิดเสียเลยเนาะโควิดสองปีไหม
อ่า
ตัดจะจอยไปนั่นน่ะ
บ่ได้ตัดตัดตัดไว้ตั้งแต่สมัยเพิ่นจ้อยน่ะเพิ่นบ่ทันได้ใส่จักเทื่อมาใส่เบิ่งแน่นปิ้งแล้ว
อาจจะช่วงมันจอยไปสิ
ครับ
ลดให้ได้ช่วงนั้น
พออาทิตย์ฐานรุ่นรถจะได้เจ้าก็สิได้อืมเพิ่นสิรถจังได๋จักหน่อย
ลองรับอยู่แล้วสองร้อย
รถบ่รถใส่หมูกระทะลองเบิ่ง รถใส่ดีๆรถใส่หมูกระทะนั่น
เอา
เนี่ยเห็นบ่ขนาดรถแล้วเด้นี่พี่น้องครับนี่
แค่ไปเลย
ขนาด
อันนี้ขนาดลดแล้ว
แน่รถแล้วเด้เนี่ย
ลงแล้วเด้จ้ะ
อืม
ขีดหนึ่ง
นี่ขนาดรถแล้วนะพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยังลูกพี่สมหมายว่ายังรอมันไปรับไปรับลูกพี่บ่ ลืมตัวล่ะได้ยินไหมว่าสิไปรับลูกพี่เตี่ย มาฮอดแล้วบ่ โอ้ ลูกพี่ จอดนี่มือปราบมาบ่มาแล้วเนาะ เพิ่นเพิ่นเอารถมาเอง โอ้ก็เลยเตรียมอันมองจอดรถได้เพิ่นเนาะพี่เนาะเอาเอาจัดไปเฮา นะครับ ลูกพี่ เพิ่นมาฮอดแล้วซะนะครับแอดมินสมหมายเพิ่นว่านะครับนะพี่จอนนี่พร้อมทีมงานนะครับกำลังมานะครับก็เลยจะบล็อกที่จอดรถไว้ให้ก่อน นะครับ พระเอกต้นรถเจ้าคือว่าอันจอดทรงคือข่อยมันจะมีหม่องจอดอีก เจ้าคือว่าจอดอ้ว บอกบอกถึงว่าจอดอันอ้วยหนาไปคือข่อยน่ะนะ มันจะสิจอดได้อีกล็อกนี่ ข้าจะจอดอ้วยหนาไปคือข่อยปุ๊บนั่น บ้านในล็อกนี่ก็สิมีรถตู้รถหยังจอด
จอดไว้นี่สองนกนกขี่ใช้เต็มอยู่
เออ
มันรู้จักหมองขี่เนาะ
ข้าเจ้าอ้วยไปคือข่อยนั่นล็อกนี่สิจอดรถตู้ได้สองคัน รถตู้จอดนี่ พอมันข้างหัวรถเจ้ามันก็ รถตู้สมมุติจอดก็สิอ้วยมาอยู่ได้บัดนี้ข้าจะจอดไล่ไปคือข่อยนั่น ซองกันไปนะทอดากันอายกับน้องสิมารายการเลย นั่น
ครับ ไปครับ
โอ้ไปอยู่กลับมาจังจอดคือข่อยก็ได้ไอ้เอาจอดไล่เดียวกันกับข่อยมันจังสิมันจังสิมีพื้นที่ว่างหมองนี้ นะครับมื้อนี้ก็ศิลปินมาหลาย นะครับจังแม่นสิ
หลายแล้วแต่การใช้เกลือกันหลายแล้ว
แม้แต่การใช้ผู้เดียวกับขั้นหนึ่งแล้วเนี่ย ใส่พุ่มไม้พร้อมแล้วครับพี่น้องไปเถิดว่าหมูมาขาเถิดใส่พุ่มแล้วไหม <laughs> พระเอกต้นเจ้าเป็นเพชรฆาตเด้อ ขาหมู
เมื่อคืนกินหมูกัน
กินอยู่ใส่ โอ
เป็นอย่าง โอ้มาขึ้น
เอากินกินกิน ข่อยพอถนัดปานใดหมูนะกันเนื้อข่อยสู้ตายคันงัวนี่สู้ตายได้ข่อย
โอ้ โดนโดนกินเทือดอกเนื้อบ่ค่อยกินเนื้อ
อืม เอามักไผมักมัน
บ่แม่นว่าบ่กินเด้กินอยู่แต่ว่า
มักไผมักมัน
กินอยู่แต่ว่าโดนกินเทือ
ซ้ำบ่แหลมน่ะแล้วว่าโดนๆแล้วก็กินเถอะกินดูบ่ได้ท้องแล้วอืด มื้อแรงเด้อพี่น้องเด้อมื้อแรงเด้อบัตรร้อยเดียวเท่านั้นพี่น้องครับมื้อแรงนะมา ร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะครับไล่สดเที่ยวนี่อาจจะเป็นไล่สดเที่ยวประวัติศาสตร์ก็ได้นะครับเพราะว่าวันที่ยี่สิบห้านี้แว่วๆมาแล้วนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเด้เพราะว่าสิได้เปิดวงแต่เปิด
หืมเก้าสิบห้าพุ่น
เก้าสิบห้าแล้วติเอาอีดีเลยเอาดีได้คันบ่ได้เปิดพี่น้องให้เจ้าได้เอาอีดี
เอาเก้าสิบห้าอีหลี
<laughs> อีดีเนาะ เดี๋ยวว่า
เพราะว่า
เจ้าการันตีมันวะ
ฮะ
การันตีแล้วมันวะ
อันนี้
โอเคโอเคครับครับพระเอกต้นว่าเก้าสิบห้าแล้วพี่น้องครับ
แน่นอนครับ เก้าสิบห้าครับ
เพราะฉะนั้นแล้ววันที่ยี่สิบห้าเนาะ
ยี่สิบห้า
ไล่นี่อาจจะเป็นไล่สุดท้ายของฤดูกาลสาวน้อยก็ได้เพราะว่าสิออกเดินทางแล้ว
สอกเดินทาง
เดินทางเดินทางเดินสายแล้ว
เดินสาย ถ้ามันเกิดอิหยังขึ้นพี่น้องก็ถ้าบ่ได้เล่นก็สิมาไหลคือเก่าล่ะ
แน่จังสันแล้วเขาเพราะฉะนั้นเขาเป็นมามามาเป็นประวัติศาสตร์ทำกันก่อนเมื่อนี้คืออาจจะเป็นคืน
ตัดตัว
คืนนี้คืออาจจะเป็นคืนสุดท้ายที่เราจะไลฟ์แล้วเพราะว่าเราจะออกเดินสายแล้ว
เดี๋ยวเราก็จะมาซ้อมกันแล้ว
ถ้าอะไร ใช่ถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงเราค่อยว่ากันทีหลังเนาะแต่ว่าอยากให้พี่น้องมาเป็นส่วนหนึ่งก้อนมือนี้
ครับ แม่นครับผม
นะครับอาจสิปิดฉากไปเลยจบไลฟ์สดสาวน้อยต่อไปอาจจะเป็นเดินสายไปเลยสินะ
ต้องมาเบิ่ง ร้อยเดียวครับพี่น้องมื้อนี้ครับพี่น้องร้อยเดียว
ร้อยเดียว แม่นครับแม่นแม่น
พอพี่น้องเบิ่งเบิ่งย้อนหลังของมื้อวานได้เลย
เพราะว่ามื้อนี้คือ แม่นครับคุ้มสุดคุ้ม
เบิ่งได้ตลอดครับพี่น้อง
คุ้มสุดคุ้มคุ้มสุดคุ้มเลยเมื่อวานเราคนบ่ได้เบิ่งแม่นบ่ล่ะ
ครับแม่น
มื้อนี้ซื้อบัตรร้อยเดียวกลับไปเบิ่งย้อนหลังของมื้อของเมื่อวานนี่ได้เลย
เบิ่งจักรอบก็เบิ่งได้
แม่นแม่นเบิ่งจักรอบก็เบิ่งได้นะครับ
โดยเฉพาะเพลงอันนั้น
เพลงไหนอ้าย
ดามี่ไปเบิ่ง
โอ้เสียงเป็ดอันเสียงเป็ดกาบๆนั่นบ่
ดาวไม่ไปเบิ่งพี่น้อง
กาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลอง
เฉพาะดามี่ไปเบิ่งนี่คุ้มแล้ว
คุ้มแล้วแม่นบ่ครับ
นักร้องมืออาชีพครับ
นักร้องมืออาชีพครับ
ลืมเนื้อ
เออสองตอนตอนนั้นไปลาดเลย <laughs> ขึ้นหัวมาแล้วก็จบเลยนะบ่
จบเลยครับ
เออดาวนั้นมีไว้เบิ่งจบเลยไปอาลาดเลย
ไม่ใบเบิ่งจบเลยอาดหลาดเลย
ไปสู้ในเจ้าของอยู่ตารางหมดว่าติ
ไอ้ไอ้ไอ้คนมือขึ้นไปใส่ดาวอีเบิ่ง
คนมาขึ้นบ่เห็นครับ
โอ้มันเมื่อแล้ว
บ่เห็นแล้วพี่แอดมินบ่เห็นแล้ว
กลับเข็มมาลาดแล้ว
โอ้ที่เก็บมาลาดที่ว่าเราอยู่ของเจียมติ
บอคนปึกปานพระเจ้าอยู่โคเกียม
<laughs> เมื่อคืนข่อยมีบทอ่าแทบแทบสิบ่ได้เว้าเลยได้ข่อยบทมาดใหญ่ได้ข่อยเมื่อคืนนี่
แม่นบ่
เออ
เขาว่าคือคือเจ้าก็จะ
มาด
คืออีหลี
ใส่เสื้อกาดก็ไปเหี่ยวแทบแทงไม่ใช่จืนไหมแค่อันอิหยังก็ เห็นแต่แขกหลอดอันนี้กาดหลอดไหม เสื้อจะได้ว่ามันใส่ผม
บ่เจ้าหันคือคือจะใส่แว่นนั่นคือคือ
<laughs>
อนาคตไปทางคนเจ้า
กาดบ่เออที่แรกว่าจะเป็นพักซี่อยู่เป็นเป็นเป็นผักกาดเด้อซั่น <laughs> โอ้ยซ้ำนี่ก็เอา
จำสิก็เอา ใบเหรียญน้ำปืนแม่ข่อยขี้คร้านคิด ว่าข่อยสิได้หัวแม่ข่อยปึก
ว่าน่ะ
อีหลี
บ่เป็นแต่อยู่ดอกของเจียมกันว่าแต่คนปึกบัดนี้ <laughs> เฮฮาปาร์ตี้พี่น้องเฮฮาปาร์ตี้เอาคือว่าสิไปกินข้าวกันเนี่ย ไปกินข้าวอยู่ติเนี่ย อ๋อ อ๋อสรุปแล้วจะไปกินข้าวกันอยู่ใช่ไหม
พ่อพ่อ
ตักแต่ได้กินละมึงหนึงอิ่มบักคัก
อาจารย์ร้อยกินไปค่ะ
กินข้าวกับส้มหมู
ซ้ำนี่ได้กิน
กับอ่า
บ่มีขัวหนูบ่
ขัวหนูเบิดแต่เมื่อวานแล้ว เครื่องในไก่ใส่ผักกะหล่ำแซ่บๆโอ้ผักกาดขาว เครื่องในไก่แซ่บเด้
ลองไปหาแม่โดมมื้อนี้กำลังมานับคิดตังบ๊ายบายจะไปสารคาม
จะได้จังมากออกไปเตะข้างนอกเขาคือขี้ข้านออกไปแต่ข้างนอกกันว่าข้างนอกขี้ข้านรถได้เด้อเนี่ย
อันโอ้กำลังสิบอกเปิดคนแล้วอยู่
เอาเว้ารถเว้ารถไม่ยังดอกคอยคอยคอยสิถ่ายคลิปไว้เอาละครับพี่การใช้สิเว้าพื้นคนเลยพี่น้องครับตอนนี้นะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นขออนุญาตจบคลิปก่อนนะครับพี่น้อง <laughs> ไปประกันไปกินเขา สองพนังเนี่ย มืออื่นอาจสิได้ซ้อมบ่เลยจังไหนได้มาแรงเลิกแล้วจังสิได้คุยกันนะครับพี่น้องครับว่าสิเอาจังใดนะครับรอแฟนคลับ เอฟ ซี เฮานะครับเพิ่นก็เรียกร้องมาหลายแล้วอยากให้ออกเดินสายนะครับเจ้าภาพเจ้าศรัทธาก็มาหลายแล้วนะครับ
ขอให้คนนั้น อันอันนั้น
โอ้ยรถใหม่
ต่อให้
รถใหม่มีห้อยแล้ววะนี่แม่
โดนแล้วเสร็จกลับมาบ้าน
ใครอยู่ดอกประกันสั้นนึงอยู่ อืม
เอาไปเข้ม
โอ้ยบ่
ปีเดียวที่เข้ม
บ่เข้มยากดอกเขาสีดน้ำยาใส่ก็แล้วเราลบดอกซ้ำหน่อยนึงอะภาษาเป็นอย่างปกติคือซื้อไหม แม่นบ่พระเอกต้น มันเป็นอย่างก็ซื้อนั่นไหม กันส่วนปกติ อ้าวคลิปนี้จบซ้ำนี่แหละพี่น้องครับมวนซื้อโฮเซลกันนะครับมาเบิ่งชุดใหม่ของไอ้การใช้ซื้ออะไรก็เลยทายยาวเลยบาทเนี่ยอ้าวขออนุญาตบาทค่ำนะครับพี่น้องเอาซ้ำนี่แหละมาแรงพอกันนะพี่น้องเด้อซื้อบัตรเด้อพี่น้องร้อยเดียวร้อยเดียว